ค่ะ
อแมนดาชาลิสา ออฟดัมค่ะ ค่ะโอ้โห คุณผู้ชมวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ พอดีว่าเราจะมาถ่าย on ground ที่ไหนคะวันนี้ แอดมินถ่ายที่ไหนคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไร่นา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในเพราะวันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังการ
บัวหลวง
cover เพลงของศิลปินน้องใหม่ไฟแรงหรือเปล่าของบ้านงานดีเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในกันนะคะ อ๋อรู้แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่นาข้าวไม่ใช่ข้าวด้วยไร่นาบัวหลวง ไร่นาบัวหลวงนะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะคะ ซึ่งเรามาไกลเลยนะคะ
อำเภอทุ่งสงจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนครค่ะ นครราชสีมา
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชโอ้ยสวัสดีค่ะ นี่คือสถาน
ทำนี้ให้มันโชว์ตลอด
ได้ไหมอะเธออยู่
ได้
เห็นบ้านใช่หรอเดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างในกันนะคะเดี๋ยวข้างในนี้ก็คือจะแต่งหน้ากัน โดยเรามี makeup artist เป็นช่างใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ คนนี้นะคะ เป็นคุณแม่รถเบนซ์นะคะแพนกล้องค่ะ
ไม่แพนค่ะ
ไม่แพนใช่ไหม
เวดดิ้งสงขลาฝากร้านหน่อย
อ๋อ wedding สงขลานะคะ ถ้าใครที่จะแต่งงานหรือว่าใครที่จะต้องการแบบ แต่งงานแบบเลิศๆนะคะ หาแม่เบนซ์ได้เลยนะคะ ร้านร้านได้เลยนะคะแอดมิน
เวดดิ้งสงขลา
wedding สงขลาอยู่ตรงไหนนะคะ
เออโรงแรมโรงแรมวีว่า
อ่าคือไปที่โรงแรมวีว่านะคะ ไม่ใช่ไปที่ร้าน โอเคไปที่ร้านนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยแบบ
คุยกับน้องแมนก่อนเขาแต่งหน้าเหยียบไปกับเขาก่อน
ใช่ไหมอ้าวตายแล้วนี่คือใครคะ ขอขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆได้ไหมอะคะ
ไม่ได้
ขอนั่งหน่อยนะคะ
<laughs>
นั่งได้ไหมอะสวัสดีค่ะ
ยืน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแมนครับผม
น้องแมนเหรอ พี่ชื่อพี่ชื่อพี่สาวนะ
มืดจัง
แมนมาจากไหน น้องแมนพาคุณพ่อมาด้วยเหรอคะ น้องแมนมาจากไหนวันนี้
มาจากกระบี่ครับ
มาจากกระบี่
ครับผม
กระบี่คำขวัญกระบี่คืออะไรคำขวัญจังหวัดของจังหวัดกระบี่คืออะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหม
ตกรอบค่ะ
กระบี่กระบี่มีอะไรดีบ้างคะ จริงเหรอที่อยากเห็นจังเลยอะ ได้ข่าวว่าน้องแมนเป็นคนขนเยอะใช่ไหมคะ ขนเยอะมากเลย เดี๋ยวน้องแมนอ่ะน้องแมนอายุเท่าไหร่ตอนนี้อ่ะน้องแมนยืนเลยยืนยืนยืนน้องแมนอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ให้น้องแมนยืนก็ได้น้องแมนยืนหน่อย
สิบเก้า
สิบเก้าหรอตายแล้วอ่ะ นะสิบตอนนี้เรียนที่ไหนคะ
มืดมืด
เรียนที่ มาทักษิณครับผม
เก่ง
เดี๋ยวมาตั้งสี่เนาะ
มืดจัง
มืดมืดหรอได้ไหม
ใช่ใช่ ได้ได้ได้
ได้ได้
ไปใส่ไฟเอา
โอเคโอเคน้องแมนเป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมสำหรับการถ่ายงาน
ตื่นเต้นครับ
มาทำอะไร
จริงเหรอ
นิดนึง
ถามก่อน
มาทำอะไรก่อนมาทำอะไร
มาถ่าย เอ็ม วี ครับผม
ถ่าย เอ็ม วี เพลงอะไรคะ
เพลง พี่บ่าวพี่บ่าวครับ
เพลงปีบ่าวปีบ่าวเขาร้องยังไงอ่ะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่เคยฟัง
น้องน้องแมนร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เคยเป็นครับ
ไม่โอ้เล็กตายเลยนะ ในการก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการงานดีสงขลานะคะวันนี้เราจะมาในซื้อเวอร์ชันภาษาใต
ครับผม
้ เออเล็กตายอยู่ห้าหนาวน้องแมนเล็กตายนะ
ถ่ายรูปได้ไหมคะเมื่อกี้คุยค้างกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ต้องคุยก่อน
ค่ะโอเคได้ได้ค่ะ โอเคน้องแมนเราคุยกันต่อ
ครับ
แมนตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลัง
ครับ
จากแต่งตัวเสร็จแล้ววันนี้พร้อมไหมยังการถ่าย เอ็ม วี
พร้อมมากครับผม
พร้อมมากเลยใช่ไหมเล็กตายอยู่วะ
ครับผม ครับเล่นได้ครับ
แม่แม่แม่กินทอมไหม
ไม่กินครับ
โดนเซ็นเซอร์ค่ะอันนี้ออกไม่ได้ค่ะ
ไม่น้องแมนน้องแมนชอบคนอ้อรอไหมมีคนมีคนฝากคำมีคำถามจากทางบ้าน
ครับ
แมนชอบคนอ้อรอไหม
ไม่ชอบครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวจะให้น้องแมนฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงเร็ว
ครับ อ่า ทางเฟซก็ชื่อว่าแมนเลยนะครับ
แมนแมน
ครับ
apostrophe แล้วนอหนูหกตัว
เยอะๆ
ครับ
นะคะ
เออ
แล้วก็ช่องทางทาง TikTok
อ่ะฮะ
แมนคลองพลครับ
แมนแมนแมนภาษาไทยแล้วก็ครองพลตามตัวเลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่า ไอ จี มีไหม
ไอจีมีครับ
ไอ จี
ชื่อว่าแมนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอ่า M A N แล้วก็
A N underscore แล้วก็
underscore อะไรคะ
N สี่ตัวครับ
N สี่ตัวนะคะอ่าแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าบางคนเขาไม่มีโซเชียลแบบนี้ครับจะติดต่อน้องแมนได้ที่ไหน
ส่งจดหมาย
บ้านเลขที่อะไรเผื่อจะมีคนส่งพัสดุไปให้
อันนี้ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนี้ไม่เป็นไรครับผม
อย่าลืมติดตามน้องแมนได้นะคะเราจะอัปเดตข่าวสารหลังจากนี้เราจะเจอน้องแมนบ่อยๆขึ้นในช่องของงานดีสงขลานะคะอย่าลืมนะคะ
เอ็ม วี เอ็มวี ฝาก เอ็ม วี ด้วย
แล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วย เอ็ม วี เพลงอะไรนะ เพลงพี่บ่าวพี่บ่าว
ไม่ใช่ครับครับทำไมทำไมครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้น้องแมนฝาก
ทำไม
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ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 นะคะสั่นมันเจ้าเข้าทรงแล้วค่ะ
ครับครับ
น้องเขาตื่นเต้นไม่ครั้งแรกมันตื่นเต้นแบบนี้แหละครั้งแรกตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่ได้ตื่นเต้นเลยครั้งแรก
เฉย
ครั้งแรกทำยังไงอะทำยังไงครั้งแรก
ๆนอน
นอนเหรอ
ครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นครั้งแรกเลย
พอแล้วค่ะฝากช่องค่ะ
ครับ
ไปเลย
โอเคเดี๋ยวจะให้แมนฝากผลงาน เอ็ม วี เป็นผลงานชิ้นแรกที่แบบเออ
ครับผม
on on เป็นโซเชียลที่เป็นทางการใช่ไหมฝากนิดนึงเร็ว
ครับ ก็ติดตามเพลงได้ที่ครับอ่าเพลงชื่อว่าพี่บ่าวพี่บ่าวนะครับ
ครับวันนี้รับบทเป็นอะไรรับบทเป็นอะไรก่อน
เป็นพี่บ่าวเป็นน้องบ่าว
เป็นพี่
เป็นพี่บ่าว
เป็นอะไร
เป็นพี่บ่าวเป็นพระเอก เอ็ม วี
อ๋อเป็นพระเอก เอ็ม วี ครับผม
อ่าแล้วก็พี่รับบทเป็นนางเอก เอ็ม วี
ครับ
ครับเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
ได้
ชอบไหมมีพี่เป็นนางเอก
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้
ได้อยู่แปลว่าที่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าอะไร
ไม่ได้
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาชมเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ของพี่บ่าวพี่บ่าวเป็น cover ของพี่เฟียสกันนะคะฝากติดตามด้วยในช่องของงานดีสงขลาค่ะ
ใช่ค่ะ
วันน้องสาวน้องสาวพี่บ่าวน้องไม่ฮักน้องชอบนุ่มตายพาไปเที่ยวก็
เหยียบแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ยังไงคะ
ดีมาก เดี๋ยวสัมภาษณ์สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะสัมภาษณ์เลยค่ะ
อ่าสัมภาษณ์เลยนะคะใช้ยาสีฟันอะไรคะ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้
อ๋อ
ซับเหงื่อก่อนค่ะก่อนจะสัมภาษณ์
ซับเหงื่อก่อนใช่ไหมคะตายแล้วว่าทำทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะหน้าที่เคยเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่แฟนน้ำแทนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม พี่เฟียสคะวันนี้เป็นไงบ้างคะกับการ
เอาให้คุยก่อนห้านาที
วันนี้หนาวมากครับ
วันนี้หนาวมากเลยใช่ไหม
ครับ
ขยับนิดนึงได้ไหมคะขยับได้ใช่ไหม
เว้นระยะห่างค่ะ
เออเป็นระยะห่างนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับผม ก็มาถ่ายมี
เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
จริงเหรอพี่เฟียสก่อนหน้านี้พี่เฟียสก็ได้ลงไปใน TikTok ใช่ไหมได้ไป duet เยอะเลยมีมีผลงานเพลงไหนบ้างที่เรา
ใช่ครับ
duet แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรา happy จังเลยเพลงนี้ที่มีคนมี feedback ดีกับมันเพลงอะไรบ้าง
ไว้ใจได้กาครับ
ไว้ใจได้การร้องยังไงคะขอ
ไว้ใจได้กา
duet สักหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
อ่ะได้ครับ แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างได้กันเฮาก็ไปต้อยกันถึงวันแสนมวนใจ
ทำไมสวย
อ่ะครับผม
ร้องไม่เป็นค่ะ
สาวฮักลุง
<laughs> บ่เท่าใด
บอเท่าไรโอ๊ยไม่เก๋เลยอ่ะ
โอเค
ร้องไม่เป็นน่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
เราเห็นจะดูเอ็ด
หน้าสวยๆจะไว้ใจดีกา
หน้าสวยสวย
ผมลืม
พอแล้วค่ะพอแล้วเอาถ่ายอะไรอีกบ้างเลยน้องจะได้ถ่ายต่อ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อยากจะให้ฝากทุกคนมาติดตามนิดนึงเพราะว่าอันนี้ก็เป็นซิงเกิลอย่างเป็นทางการ
ครับ
โปรเจกต์พิเศษของ
ซิงเกิลแรกที่ cover ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ฝากนิดนึงเลยฝากนิดนึง
ก็ ฝากติดตามผลงาน ของผมใช่ไหมของของผมเอง
ใช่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 ของเฟียซี่
ฝากติดตาม ช่อง YouTube เอ่อช่อง YouTube เฟียสศิริวุฒิด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ก็เฟียสศิริวุฒิครับแล้วก็
ครับ อ่ะฮะ
TikTok
TikTok นะครับก็เฟียสศิริวุฒิเหมือนกันนะครับ
อ่ะฮะมีชื่อเดียวนะคะ
เออ ใช่ส่วนอันนี้ก็ไปดูในงานดี
นะครับ
ใช่ใช่สำหรับผลงานนี้ก็ฝากช่องงานนี้ด้วยนะ
ใช่ฝาก งานดีสงขลานะครับ
มีโอกาสเราจะมาติดตามน้องเฟียสกันอีกเดี๋ยวเราจะให้น้องไปพักผ่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีถ่ายต่อสู้ๆนะคะ
ครับผม
วันนี้มาซีนไหนนะคะพี่เฟียส
ครับซีนรอนางเอก เอ็ม วี มาขึ้นเรือครับ
เนี่ยนะ จริงเหรอมีนางเอกกับเพื่อนนางเอกใช่ไหมวันนี้จองหรือยังว่าใครจะเอานางเอกหรือใครจะเอาเพื่อนนางเอก
เดี๋ยวถามพระเอก เอ็ม วี
จริงเหรอพระเอกอยากได้ใครคะ
จะได้ทั้งสองเลยครับ
<laughs>
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอันนี้ค่ะที่เพิ่งถ่ายซีนแรกเลยใช่ไหมน้องแมน
ครับ
ได้คุยกับพี่เฟียสบ้างยัง
ยังเลย
อ่ะคุยกันหน่อยแล้ว
<laughs> เอาถ่าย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 
ถ่ายถ่ายถ่ายโอเคเดี๋ยวจะให้น้องถ่ายนะ
น้องมาจากจังหวัดไหน ไหมมาส่งกลาภูเก็ตหรือพังงา
แจมมองไปในน้ำด้วยมองไปในน้ำ หันไปเลือกพี่เฟียสบ้างก็ได้หันไปมองเลือกพี่เฟียสแล้วเฮ้ยแจ่มจังเลยแจ่มจังเลยเอออะไรก็ว่าไป
ชี้ไปอีกชี้ชี้ชี้ตรงนั้น
ชี้ไปอีกอ๋อ
สเปคของน้อง
อ่านั่นแหละ
ว่าแม่
อ๋อได้ได้ได้
เออ
ว่าน้องสาว
น้อง
แล้วตื่นเต้นจังเลยค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะมารับบทเป็นนักแสดงต่อนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องอังเปาค่ะ นะคะนี่อังเปานะคะอันนี้บะจ่างนะคะเราอยู่จีนเหมือนกันอังเปาเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับพี่เฟียสแล้วก็น้องแม่แล้วก็งานดีสงขลาเป็นไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมงานค่ะ
จริงกับตอนนี้มีมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างตอนนี้
อ๋อเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงลงช่องของตัวเองค่ะ
มีช่องไหมฝากช่องเลยฝากช่องเลยฝากช่องเลย
ชื่อช่องว่าอังเปา Channel
เข้าไปกด subscribe กันได้ใน YouTube เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
เหมือนตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างลูก happy ไหม
ก็ happy ดีค่ะ
มีแฟนหรือยัง
เอ่อ
ไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่ตอบดีกว่า
อันนี้ก็คือแล้วแต่จะคิดนะคะ
อาโอเคโอเคงั้นอยากให้น้องอ่ำเปาเชิญชวนให้คนมาติดตามนิดนึงใครๆให้ไปติดตามนิดนึงลูกแฟนๆ
โอ่เค
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube งานดีสงขลานะคะ อังเปาก็ได้มาเอ่อร่วมแสดง เอ็ม วี เพลง
พี่บ่าวพี่บ่าวเป็น
พี่บ้าวพี่บ้าวนะคะ
cover version นะคะ
อันนี้ก็คือเพื่อนสาวของหนูเองค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าคุณแม่ก็ได้
เอาพร้อมแล้วไปถ่ายกัน
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปถ่ายกันนะคะฝากติดตามน้องอ่ำเปาด้วยนะคะ ฝากผลงานล่าสุดของน้องเกลือกด้วยนะคะเป็นซิงเกิลนะคะ พี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหม
ค่ะ
แมนหัวเราะอะไรแมนหัวเราะอะไร
แม่มีทิชชู่ไหมในนั้น
แมนหัวเราะอะไร
ไม่มี
แมนพี่ขออนุญาตปล่อยท้องได้ไหม ขออนุญาตปล่อยท้องได้ไหม
ได้ครับ
คือต้องลงมาที่ท้องดิปล่อยท้องนี่ปล่อยท้อง
แล้วชอบโชว์ตลกเองแล้วว่าคุณเนี่ย
แมนชอบผู้หญิงตลกไหม ชอบใช่ไหม
แต่พี่ไม่ใช่ผู้หญิง
แต่พี่ชอบไหม จริงดิขุนมัน
<laughs> รู้
<laughs> หัวไม่หยุดแล้ว กระเทยชอบทำอะไรกระเทยชอบโชว์ตลกค่ะเออเพราะว่าสวยมักนกตลกมักได้
ใช่ใช่ เออเอาปิดรายการก่อนเร็วปิดรายการ
ปิดรายการก่อนนะคะก็ฝากด้วยนะคะผลงาน cover อย่างเป็นทางการของพี่เฟียสนะคะผ่านช่องงานดีสงขลาค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามในช่องของ YouTube ด้วยและที่สำคัญที่สุดค่ะอย่าลืมเข้าไปติดตามเพจงานดีสงขลาเราจะอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะรวมถึงผลงานที่จะเกิดขึ้นของน้องแมนในอนาคตด้วยนะคะเข้าไปแล้วก็ติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ยาฮู